ทิ้งแล้วกันครับ
อ๋อลงแล้วใช่ไหมมีกี่จุดอ่ะจุดเดียวเหรอ
ครับผม มันมันยังมาไม่ครบครับบางคนก็ทยอย
ยังมาไม่ครบมาเรื่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวรอคนแป๊บนึง ได้ได้อ่ะ
บางคนก็มาเอาไปบ้างแล้วที่แรกยาวไปถึงตรงนู้นนะป้าย
เดี๋ยว อ๋อ แรกตอนแรกเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ได้ที่แรกยาวไปถึงนู้นครับไปนู่นครับ
ถึงนู้นเลย อ่าเดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่ง
ครับผม
<laughs> ดีแหละจะได้ช่วยหาคนให้
ครับไม่บางทีเผื่อใครผ่านก็น้ำ
อืม
ก็นั่น
สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel ใต้นะครับวันนี้นะครับ จะมาดูในส่วนของน้ำท่วมถนนสายสี่หนึ่งแปดให้ นะฮะจากบ้านมะพร้าวต้นเดียวเพื่อจะไปบ้านปะการังว่าน้ำลดแล้วเดี๋ยวจะผ่านไปให้ดูแต่ว่านะครับ บังเอิญมาผ่านเห็นแล้วก็มาถามพี่เขาอยู่ที่จุดตรวจเขาเรียกจุดตรวจอะไรไหม
จุดตรวจมาครับเกี่ยว
จุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวนะครับเรามาเจอ ทรัพย์สินส่วนบุคคลนะครับของใครหายเดี๋ยวผมจะลอง ไล่ไปดูทีละอันให้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู อ่ะนี่มาถามพี่เขานะครับ ก็จะมีป้ายทะเบียนรถนะครับ อยู่เงี้ยครับเยอะมากพี่ก็บอกตอนแรกเยอะกว่านี้นะครับก็ทยอยกันมาเอา นะฮะ อ่านี่ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ป้ายทะเบียนนี่
อ่าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็วันก่อนอะไรเงี้ยมันทยอยมาเรื่อยๆครับชาวบ้านเจอบางทีเรา
อ๋อมาเรื่อยๆชาวบ้านเจอแล้วก็เอามาให้ใช่ไหม
ครับบางทีเราก็เก็บมาให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะเราก็ต้องเข้าไปดูพื้นที่น้ำท่วมนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่ไหม เอ่อส่วนใหญ่เป็นป้ายรถทะเบียนสงขลา
อ่าของปัตตานีสงขลาแล้วก็ผมกรุงเทพ
สงอ่ะ ปัตตานีสงขลากรุงเทพเดี๋ยวจะไล่ไปให้ดูสองรอบกันแล้วกันนะเผื่อใครเป็นเจ้าของจะได้ดู
ยะลาอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ นี่ก็เป็น อ่าบจอบช หนึ่งสองหกสองปัตตานีนะครับ แล้วก็ขอพึ่งต่อเต่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สงขลาฮะ แล้วก็ขอไข่พอพานหนึ่งสามศูนย์ห้าสงขลา นะฮะแล้วก็มีขอไข่มอม้าแปดสี่สี่ห้าสงขลานะครับ แล้วก็ ขอพึ่งจอจานสี่สองห้าสองสงขลานะฮะ แล้วก็ขอพึ่งจอจานหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสงขลา แล้วก็ห้ากอไก่งองูสองหกสามสี่กรุงเทพมหานคร แล้วก็สองทอวุเท่าต่อเต่าเจ็ดสองสามสองกรุงเทพนะครับ แล้วก็กงนะครับเจ็ดสามหนึ่งศูนย์ปัตตานี แล้วก็กง เจ็ด สามแปดเก้าปัตตานี แล้วก็ขอไข่ทอทงแปดสี่สี่เจ็ดสงขลา มอใบไม้ต่อเต่าแปดสามห้าสี่ยะลา แล้วก็กอไก่ชอชิง หกห้าเจ็ดเก้ายะลา กอไก่ชอชิงห้าหนึ่งสองศูนย์ยะลา แล้วก็ผอพึ่งชอชิง ห้าสองเก้าแปดสงขลา แล้วก็บอยไม้ชอชิงหนึ่งห้าห้าเก้าปัตตานี โอ้เยอะ นะฮะแล้วก็ผอพึ่งนอหนูหนึ่งศูนย์สี่สามสงขลา แล้วก็กอไก่ชอชิง ห้า สี่แปดหนึ่งยะลา บอใบไม้ตอเต่าสองหก เก้าสองยะลา บอใบไม้ทอทงสองเจ็ดเจ็ดหกปัตตานี คอระฆัง ทอสำเภา หกเจ็ดเจ็ดแปดกรุงเทพมหานคร บอใบไม้ทอทงเก้าสองห้าศูนย์ปัตตานี กอไก่ขอไข่ห้าสามหนึ่งสี่สงขลา บอใบไม้ต่อเต่าแปดหกปัตตานี นอหนูขอไข่แปดเก้าสี่ห้าสงขลา ห้ากอไก่ออ่างสี่หนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพมหานคร กอไก่ขอควายเจ็ดสามสี่ปัตตานีนะครับ ก็จะเรียงเรียงกันอยู่ตรงนี้ที่เดี๋ยวสำหรับคนที่ที่ดูอยู่
ครับ
ถ้าว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยสามารถมารับได้ที่ไหนยังไงอ้าว
อ่ามารับได้ที่ด่านจุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวได้เลยครับ จะจะวางเรียงไว้ให้อย่างนี้เลยครับ ส่วนที่แหว่งไปนั่นคือเจ้าของมาไปบ้างแล้วครับ
อ่า เอาบ้างแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้สิบกว่าคันเลย
ครับผม ครับผมเยอะวันนี้เกือบยี่สิบได้มั้งครับ
อ่า
อันนี้ที่ว่าน้ำท่วมมันเพิ่งลดเขาก็ทยอยมาให้บ้างเราเจอ
เขาเจอตรงไหนที่เจอ
เจอในเนี้ยครับ
อ๋อในในในสายสี่หนึ่งแปดทางไปปะการังเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับผมทางเข้าเมืองปัตตานีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับผม
อ๋อ เขามารับได้นะครับ
ครับมารับได้ที่ที่จุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวได้เลยครับ
ได้โอเค
ครับมาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
ขอบคุณครับพี่นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับ นะพี่เขาก็นะครับมาเอามาแขวนไว้ให้ตอนนี้พอดีผมผ่านจุดตรวจตรงบริเวณจุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวนะครับจะขี่เข้าไปในพื้นที่ตัวเมือง
ถ่ายป้าย
ปัตตานี นะฮะ จะไป พื้นที่เมืองปัตตานีแล้วก็ผ่านจุดตรวจพอดีนะครับก็เลยเห็น ก็เลยเอ๊ะน่าจะเป็นประโยชน์เดี๋ยวไหนๆเราก็ไลฟ์อยู่แล้วเผื่อใครที่ดูนะครับจุดตรวจจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับทางเข้าปัตตานีวงเวียนไปนาลายะลานะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ มาเอาได้นะครับก็เดี๋ยวผ่านให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง นะขอบคุณมากนะครับครับ นะฮะเผื่อใครเป็นเจ้าของหรือเป็นรถของใครนะครับเผื่อจำได้เผื่อของพรรคพวกนะครับ ก็สามารถ มาเอาได้ พี่ก็จะตั้งไว้ให้นะฮะขี่รถมาเนี่ยก็จะเห็นเลยนะฮะ เรียงอยู่บนท่อ นะฮะอยู่ที่จุดตรวจเลยนะครับเอาให้อีกสักรอบให้ดูอีกสักรอบ นะฮะ เป็นของพวกพวกคนไหนหรือเป็นของใครก็มาติดต่อรับเอาไปได้เลยนะครับ นะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของนะครับก็สามารถมาติดต่อ ขอรับป้ายทะเบียนคืนได้เลยนะครับที่ ที่จุดตรวจ วงเวียนมะพร้าวต้นเดียวนะครับ <laughs> เอาละ เออดีนะครับ เดี๋ยวจังหวะผมจะผ่านเข้าเมืองจะให้มาดูสถานการณ์น้ำล่าสุดในส่วนของ มะพร้าวต้นเดียวนะครับเมื่อกี้ผม ไปทำธุระนะครับที่ยะลาขากลับเลยจะพาแวะดูว่าสภาพน้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอย่าลืมนะครับ ใครที่ ได้ข่าวว่ามีป้ายทะเบียนรถของพรรคพวกหรือของตัวเองหายใครที่เคยผ่านเส้น วงเวียนวงเวียนมะพร้าวต้นเดียวเพื่อจะเข้าไปในส่วนของเขตปัตตานีนะครับเขตเมืองปัตตานี ก็ให้มารอให้มาเวียนเวียนดูนะครับมารับเอาได้ครับป้ายทะเบียนอ่ะ สภาพน้ำน้ำเมื่อวานตรงนี้นะครับ น้ำยังยังยังเต็มทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวเราจะลองขี่ เพื่อที่จะทะลุไปในส่วนของ เขต บ้านปะกาลังนะครับอำเภอเมืองปัตตานีนะครับบนสายสี่หนึ่งแปดนะฮะเส้นระหว่างมะพร้าวต้นเดียวไปปะกาลังนะครับสภาพน้ำบนถนนตอนนี้ นะฮะจุดตรงนี้เมื่อวานเราไปนี่ยังตอนที่เรามาเมื่อวานยังมีน้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้แห้งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองไปดูว่ามันจะแห้งถึงขนาดไหนนะครับ อ่ะทั้งสี่เลนนะครับสภาพก็เป็นอย่างนี้ น้ำเพิ่งจะลดนะครับรถเล็กเนี่ยขี่ได้สบายตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับ อ่านะฮะ ตรงจุดสูงสุดนะครับเมื่อวานนี่มันจะอยู่โซนประมาณหน้าโรงไฟฟ้าชีวมวลตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ก็แห้งแห้งไปเรียบร้อยแล้วไม่มีน้ำจากที่เมื่อวานรถเก๋งรถอะไรไม่สามารถผ่านได้ตอนนี้ก็นะฮะไม่มีน้ำละ เสียงเข้าชัดไหม โอ้โล่งเลยนะครับยาวเลยนะครับ โล่งยาวเลย น้ำใน สวนยางนะครับก็แห้งหมดละ นะครับไม่มีเลย ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ สายสี่หนึ่งแปดตอนนี้โล่งถนนโล่ง น้ำไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับในสองหน้าบิ๊กซีแล้วก็ทางเข้าเมืองซุ้มประตูเมืองปัตตานีก็ไม่ต้องห่วงก็คงจะไม่มีน้ำเหมือนเหมือนกับตรงนี้เหมือนกันนะฮะ เอาละโล่ง นะครับ ดีใจด้วยนะครับจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติทันทีรถผมเองเป็นรถเก๋งก็ผ่านสัญจรยากเหมือนกัน เมื่อกี้ไปยะลามานะครับแล้วขากลับบังเอิญผ่านเห็นตรงที่จุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวนะครับมีแป้มีป้ายทะเบียนรถนะครับ อยู่ประมาณสักสามสี่สิบแผ่นได้นะครับ ก็เป็นของรถยนต์แล้วก็รถเก๋งนะครับส่วนใหญ่ ก็มีป้ายตั้งแต่ป้ายสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสรวมถึงป้ายกรุงเทพมหานครนะครับใครที่สงสัยว่าป้ายทะเบียนตัวเองหายหรือว่าไม่แน่ใจว่าหายที่ไหนแต่มีความรู้สึกว่าเคยผ่านตรงจุด ตรวจ มะพร้าวต้นเดียวนะครับบ้านมะพร้าวต้นเดียวเพื่อที่จะเข้าเมืองยะลาผ่านสายสี่หนึ่งแปดเส้น สี่หนึ่งแปดมาทางปะการังนะครับแล้วก็ป้ายทะเบียนหายนะฮะก็สามารถแวะไปเอาได้ที่ จุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวนะครับก็ ฝากแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับใครตามหา ใครที่เผื่อใครที่ตามหาป้ายทะเบียนนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ นะ ปักหมุดด้วยก่อน อ่าปักหมุดไว้เผื่อใครที่จะ เผื่อใครที่เข้ามาตอนหลังก็จะได้เห็น นะครับ อ่าปักหมุดไว้แล้วนะครับ ก็นะครับ ให้ดู บริเวณข้างทางยังมีอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับในคลองเองก็ ลดลงเยอะแล้วลดลงเยอะ ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณนี้ครับจากที่ ท่วมสูงนะครับจน ล้น ในส่วนของถนน นะครับตอนนี้ก็หายไปเยอะเออไหนๆก็เข้าไปแล้ว เราลองไปดู ลองไปดูสาย สายสี่สองดีกว่าทางเข้าเมืองอีกอีกฝั่งหนึ่งของปัตตานีนะครับ อ่ะ จังหวะรอไฟแดงเดี๋ยว คุยกันไปพลางๆ ใช่แล้วขวา นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับผู้ที่อ่าเพิ่งจะเข้ามานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ สามารถดูย้อนหลัง ใครอยากรู้ว่าป้ายทะเบียนรถอะไรบ้างที่ทางเจ้าที่เขาเอามา อ่าตั้งประกาศตามหาเจ้าของอยู่นะครับก็สามารถที่จะแวะไปดูได้ที่ ป้อมจุดตรวจมะพร้าวต้นเดียวนะครับ เมื่อวานเองนะครับได้มีโอกาสลงไปในหลายๆพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมขังโดยเฉพาะในพื้นที่ หมู่บ้านนะครับในพื้นที่รอบนอก ก็หลายคนก็ บ่นว่าการช่วยเหลือล่าช้าเข้าไปไม่ถึง วันนี้เองตั้งแต่วันนี้นะครับเห็นมีทางจังหวัดและก็หน่วยงานต่างๆในพื้นที่แต่ละจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับก็เริ่มมีการทยอยเริ่มมีการ นำของที่แพ็คไว้โดยเฉพาะในส่วนของกาชาดแต่ละจังหวัดนะครับก็พยายามที่จะนำสิ่งของเข้าไปแจกให้กับชาวบ้าน อ่า เดี๋ยวนะครับรอติดไฟแดงแป๊บนึง สองวันสามวันนะครับที่ไปลุยน้ำมานะครับ ก็ น้ำขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็วเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการช่วยระบายในการนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาช่วยระบายน้ำนะครับในส่วนของโดยเฉพาะในเทศบาลนะครับก็มีของปภนะครับทางเขตสิบสองเข้ามาช่วยนำเครื่องผลักดันน้ำอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของสายสี่หนึ่งสองอ่าสายสี่สองนะครับ อ่าน้ำก็ น้ำบนถนนก็หายแล้วเหมือนกันนะครับแห้งแล้วเหมือนกัน ไม่มีละฮะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหมดละ อ่าคงจะมีก็ในส่วนของพื้นที่ราบลุ่มนะครับพื้นที่ราบพื้นที่ต่ำ ในพื้นที่หมู่บ้านจริงๆนะฮะ เมื่อวานสองฝั่งเนี่ยเราจะเห็นมีแต่น้ำนะครับ แต่ตอนนี้หายหมดแล้ว หายหมดแล้วหายหมดแล้ว อ่า นะฮะก็จะมีเนี่ยในบางพื้นที่ที่ขนของขนรถมาไว้ที่สูงเมื่อวานเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ลดลงไปเยอะแล้ว ท่วมปะ ยังท่วมอยู่ไหม อ๋อมันซื้อของหรอกอืม อืมก็แห้งลงไปเยอะโอเค นะครับ โอเคก็แห้งลงไปเยอะแล้ว นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ฝากช่วยแชร์นะครับอ่าช่วยแชร์เพื่อหาเพื่อตามหาเจ้าของป้ายทะเบียนรถนะครับตามที่ผมได้ไป ถ่ายไปดูไว้ให้เมื่อกี้อยู่ในคลิปตัวนี้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาก็ช่วยแชร์เพื่อประกาศตามหาเจ้าของทะเบียนรถด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ